ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ซีเอ็ดนะเป็นคลังของ ซีเอ็ด นะครับคลังหนังสือนะชื่องานอะไรนะที่เรามากัน
เปิดคลังพังกระบะ
เปิดคลังพังกระบะนะครับเดี๋ยวเราจะไป่
ใช
ดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็
วันนี้ ซีเอ็ด ลด 90%
ใช่ ก็คือเขาจะให้อะไรนะใส่ถุงละ90 บาทหรือแค่99นะ ถุงละ90 บาทป่ะ
90 บาท
ครับ
99 ใส่เท่าไหร่ก็ได้ให้เต็มถุงเลย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ
เนี่ยอยู่ข้างล่าง
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะครับผมโปรโมชั่นของเขาก็คือ1เต็มใส่ได้เต็มถุงเลยนะเขาคิดตังค์แค่99 บาทนะครับผม
ใช่ แต่เมื่อกี้เหมือนมีถุงหลายไซส์
นะครับ อ๋อมีถุงหลายไซส์แต่ว่าถุงขาดนี่จะโดนปรับ500หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกติกาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปพร้อมกันครับ นี่ครับ คนเยอะเลย โอ้โห ของเยอะเลยนะครับ
10% แต่มันไม่ใช่รวมในถุงคนละ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เลทกัน
ถ้าเต็มถุงอยู่ด้านในอย่างเดียว ถ้าข้างนอกก็คือราคาตามนี้เลยจ้ะ
อ๋อ
ยังไงนะ
ก็คือราคา
พี่เขาว่า
อันนี้มันเป็นหนังสือเหมือนแบบ ปัจจุบันน่ะ
อ๋อ
เป็นหนังสือพวกการเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นราคาตามป้าย4เล่มลด 20%
อ๋อ แล้วตรงไหนที่เขาบอกว่า
แต่คือปกติแล้วอะหนังสือพวกเนี้ยมันไม่เคยลด
อ๋อ
ถ้าลดก็แค่แบบ 5%
อ๋อ
ตาม ซีเอ็ด นะ
อ๋อ
ของซีเอ็ด
อ่ะ
นะ
แล้วตรงไหนที่บอกว่า1ถุง อ๋อเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกนะข้างบน เดี๋ยวเราเดินไปดูพาไปดูบรรยากาศใกล้รอบๆดีกว่าว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะครับ
อันนี้เล่มละ39 บาท หนังสือนิยาย
ก็ถูกเยอะนะครับ เล่มหนึ่ง ลดเยอะเลย นะครับแต่ไม่ได้ลดไม่ได้ใส่ถุงทั้งงานนะที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราลองดู
ก็จะตามโปรโมชั่นของ แต่ละซุ้ม นอกจากที่เป็นหนังสือต่างชาติอะ ซีเอ็ด จะชอบลด 50%
อ๋อเนี่ยเขาจะมีบูธที่เป็นลด60นะครับ มีเขียนว่าจะมีบอกหมดเลยเนาะ เขาก็ถูกกว่าในเราไปซื้อช็อปเยอะเนาะ
ใช่ อันนี้ขนมหนังสือตำราอาหาร ปลูกต้นไม้
เดี๋ยวเราตามคุณแม่ไปดู
นิทาน 50%
อ๋อเนี่ย50%นะครับหนังสือเด็กเนาะคณิตศาสตร์ โอ้อย่างนี้ดีเนาะซื้อให้น้องโฟน ไปหัดทำได้เลย
เต็มถุง 99
อ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้ยมีแค่มุมนี้เองเนี่ยนะนึกว่าทั้งงาน อ่ะแม่ไปต่อแถวแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงนะครับข้างในก็มันก็เป็นเวิร์กเล็กๆนะที่บอกว่าเต็มถุง99นะประมาณตรงนี้เองนะครับ อันนี้คุณแม่ต่อแถวอยู่เดี๋ยวเราให้คุณแม่ต่อแถวนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆ ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูนะว่าแต่ละ เขาเรียกอะไรเดียเหมือนถาดหนังสือหรือว่าโต๊ะหนังสือเนี่ยเขามีหนังสืออะไรบ้างนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกธุรกิจเนาะเนี่ยครับ หนังสือเยอะอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพวกธุรกิจนะ น่าจะมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็อันนี้ท่องเที่ยวนะครับ พวกนี้พวกท่องเที่ยวนะครับหนังสือท่องเที่ยว ครับแล้วก็ มันก็จะคล้ายๆกันไปนะอันนี้เป็นนิยายนะครับนิยาย แล้วก็จะเป็น พวก ต่อมาก็จะเป็นที่ผมเห็นก็จะเป็นพวก คู่มือการใช้แอปอะไรพวกนี้นะครับผม คอมพิวเตอร์นะครับผม หนังสือออกแบบนะครับ เขียนโปรแกรมนะครับ พวก Word Microsoft อะไรพวกนี้ครับพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็หนังสือเตรียมนะครับเตรียมสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกนิตยสารเนาะ หนังสือรถนะครับ มีเยอะเลยนะมีปืนมีอะไรด้วย ครบเลยอันนี้เป็นพวกบันเทิงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นพวก เขียนแบบไฟฟ้าพวกหนังสือเรียนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณแม่กันว่าคุณแม่น่ะ จะเข้ามาได้ยังโหยังเข้ามาไม่ได้รออยู่ข้างนอกเลยนะครับผมนะครับ นี่นะครับเขาก็ใส่ไว้ให้ดูนะอันนี้คือถุง99นะ99เนาะนะครับใส่ได้ประมาณกี่เล่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็ตีสัก10เล่มนะครับ อันนี้เป็นถุง200 299นะครับก็ใส่ได้เยอะขึ้นเนาะเนี่ยถ้าขาดเงี้ยปรับ500นะ ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวพี่บอกหน่อยดีกว่าว่า กติกาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ หนังสือที่เอามาใส่ถุงเนี่ยมีประเภทไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอจะทราบไหมฮะ
ถ้าหนังสือมันจะหลากหลายอะค่ะ
เปิดร้านเช่าได้ไหมไม่มีคนเช่าแล้ว
อ่าฮะ
มันก็คือมันจะเป็นหลากหลายอย่างนี้แต่ถ้าถุงอาจจะมี2ไซส์นะคะ
ก็พวกหนูอ่ะ ซื้อกันเป็น
อ่าฮะ
จะมีถุงราคา 299บาท
299 ก็ได้มันนะเห็น
ครับ
ใส่ได้ประมาณ 15-20 เล่มนะคะ
มันใหญ่กว่า 99อ่ะสมมติคนละ100 ก็รวมกันเป็น
อ่าฮะ
แล้วถ้าเป็นถุงเล็ก 99 บาท
299 แล้วก็ไปแยกกันเอา
อ่าฮะ
ใส่ได้ประมาณ 10 เล่มนะคะแต่หนังสือจะมีหลากหลายเลย
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็
ค่ะ
แล้วจำกัดเวลาอะไรไหมฮะ
ไปเอาตรงนู้นไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีจำกัดค่ะวันนี้จะ
เลือกไปก่อน
อ๋อ
ไม่แค่จำกัดการเข้านะคะ
แล้วไปคัด
ไม่เกิน
อ๋อ
10 ท่านนะคะ ต่อรอบต่อรอบ
โอเค ครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ โอเคคุณแม่ได้คิวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับไปดูว่า คุณแม่จะไปเลือกหนังสืออะไรบ้างนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนี่ต้องอันนี้หายไปเยอะแสดงว่ามีหลายตั้งเลยเนี่ย หายหมดแล้ว อันนี้เป็นพวกการเงินนะเนาะเมื่อกี้เราเข้ามาสำรวจแล้ว
อ๋อมันเป็นหนังสือแบบ
รอบหนึ่ง
ก็เก่าแล้วแต่อ่านค่าเวลาได้
ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านนั่นแหละ
ใช่แต่มันมีพวกหนังสือที่อย่างเงี้ยนิยายอ่ะ
นิยายเมื่อกี้มาดูอยู่
คือเนี่ยคุ้มนะ ถ้าคนชอบอ่านนิยาย
นะ อ๋อนี่การตลาด
เมื่อกี้ พี่พนักงานเขาบอกว่าเราห้ามซื้อหนังสือซ้ำๆกันหลายเล่ม เต็มที่ซื้อได้แค่2เล่ม
อ๋อการเอาไปขายมั้ง
ใช่ใช่
นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอยู่เวิ้งเป็นตัว L นิดนึงไม่ใหญ่นะครับถ้าเทียบกับบริเวณงานทั้งหมดนะครับผมส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นหนังสือที่เอามาลดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่น10 เล่ม100 4เล่ม100อะไรอย่างเงี้ยครับ
รวยเร็วแรงด้วย Forex จะทันไหมตอนนี้มันเป็นคริปโตไปแล้ว
เอาที่แบบว่าเราไม่เคยแบบซื้อแล้วเราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์จากการอ่านหนังสือนะครับแล้วก็มาซื้อไปก็ได้นะครับ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้คุณแม่มาหยุดที่มุมอันนี้เขาเรียกมุมอะไรเนี่ยหนังสือเกี่ยวกับอะไร
ท่องเที่ยวต่างประเทศอ่ะเป็นไกด์บุ๊ก
อ๋อ เป็น guidebook นะครับผมนะครับ travel
คือ อันนี้ก็จะได้แบบตลอดเวลาไม่เชย <laughs> วงแตก
แต่มันดูหนังสือมันไม่ค่อยเยอะนะเนาะ
ใช่มันเป็นหนังสือแต่แบบนี้หนังสือพวกเกี่ยวกับแม่และเด็กอ่ะจะใช้ได้ตลอด
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เออเนาะเราต้องมาดูหนังสือประมาณอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย iPad Air 2ตอนนี้ไป4แล้วนะครับก็อาจจะแบบ
ใช้ไม่ได้จริง
ใช้ ได้แล้วแต่ว่ามัน หนังสือค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ
Windows 8
ไหนเราดูคุณแม่หน่อยคุณแม่ได้หนังสืออะไรมั่ง หนังสือ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อหนังสือประมาณหนังสือเรียนนะที่เรามาจะมาซื้อกันวันนี้เนาะ
Work ใช่
ก็คุ้มเนาะ
เขาแบบ อย่างเงี้ยถ้าเป็นหลังปกเขา250
นะ อ๋อเนาะ เฮ้ย
แต่ก็ใส่ถุงไป 99 ใช่ใช่เป็นซีดีเพลง
นี่มีซีดีด้วย เดี๋ยวให้คุณแม่เลือกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันดูว่าเราจะได้หนังสืออะไรไปกันบ้างนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ๆได้อะไรไปมั่งเนี่ย หนังสือภาษาญี่ปุ่น ได้อะไรไปอีก อันนี้อะไร
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
มีแต่ท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
ท่องเที่ยวเหรอ แล้วของพี่มุกอ่ะ
ของพี่มุกก็ท่องเที่ยว
อ๋อนี่รวมกันใช่ไหมอันนี้คือ99 บาทเหรอ ถุงน่าจะขาดไหม
ก็299ไง 99
อ๋อ อ๋อ
นี่ไง
รวมกัน
299ไปก็ได้
พอไหม ลองถุงละ99 บาทดูก่อนดิ2ถุง
ถุง99ถูกกว่าปะ99น่าจะใส่ได้เยอะกว่าปะ
เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าลองดูซิหนังสือแค่นี้จะได้กี่ถุง
เครียดเลยใช่ไหมคือ นี่พี่มุกของเข็มนะอยู่ในนี้อ่ะฝากถือ
นี่ โอ้เจแปน หนังสืออ๋อ
เออใช่สิ้นปีเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
โอเคเดี๋ยวเรารอดูว่าจะได้ถุงแบบไหนนะครับผม
ไปใส่รวมกันไปเลยลูก
ครับตอนนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขา
แยกได้กี่ถุงก็เท่านั้นแหละ
ลองชำระเงินนะอันนี้คือเขายังไม่ได้ใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะจัดยังไง ให้พี่เขาจัดให้
ถ้าเป็นเล่มเล็กๆเงี้ยถุง99ก็ได้อยู่แต่นี่หนูก็ใส่เนาะเอาแน่นได้เลย
เดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อให้เราใส่เอง
จะลองซ้อมก่อนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวพี่เราต้อง
อ๋อพี่เขามีให้ซ้อมก่อนนะก่อนเราจะจ่ายจริงนะ ถ้าไม่พอ
แต่ถุงห้ามขาดนะเราก็ปิดปากถุงได้นะครับ
ถุงขาดปรับ500นะถุงขาดปรับ500
อ้วนๆต้อง299เปล่า มาออกมา
เดี๋ยว
ถ้าเป็นแบบว่าทีเดียว299คือจะเป็นแบบนี้
เอา299ไป
ลองดูครับ
เดี๋ยวได้นอนด้วย
ลองซ้อมดูก่อน
99อันนั้นคือ299เหรอ
ได้อีก299อ่ะได้อีก
ใช่ เราก็ว่าอย่างนั้น
แต่99 3ถุงไม่พอ
อ่ะ
อันนี้เลือกโปรไหนครับ299นะครับ
น่าจะต้อง299เลือกได้อีก
ครับเงื่อนไขคือใส่ถุงสามารถปิดปากมัดปากได้นะครับถุงไม่แตกนะครับ ขออนุญาตยิงนะครับเล่มไหนที่ผมตัดแล้วก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราดูว่าจะยัดลงไปพอไหม299นะครับ
ใช่
ผมเล่มแล้วครับตอนนี้
ยิงยาวแล้ว
ตั้งดิตั้งดิตั้ง
2 13เล่มละ14 15 16 17 18เล่ม
ถ้าใส่ไม่ได้เล่ม
18เล่มนะครับผมก็ถ้าได้299ตกเล่มเท่าไหร่
ตัวนี้ยอดรวม 3,977 นะครับ
โอ้โหยอดรวม 3,000 นะครับ
8เล่ม
เหลือรอดเดือน 3,000 เหลือ 300 ก็เท่ากับว่าลดไป 10 เท่าเลยนะ
4,000 ครับประมาณ
โอ้ยยังคุ้มอะครับ เดี๋ยวนะช่วย นี่ไงลูก เดี๋ยวเอาเล่มเล็กๆเข้าไปก่อนไม่เป็นไร ทำไมไม่ทำอย่างนี้ นาก็ไม่เข้าใจหรอกกัน ยังไงอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ เนี่ยได้อยู่แล้วก็ไว้ข้างบน เนี่ยเห็นไหม นี่ไง ไปข้าง ได้อยู่เนี่ยได้นี่ไงตั้งเยอะแยะ เนี่ยได้อยู่ ได้ ผูกให้ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ลูกค้าครับอันนี้เล่มเดิมใช่ไหม
ใช่
เล่มเดิม
โอเค
อันเดิมเลยไม่มีให้เปลี่ยนแล้ว
ได้สิแค่นี้เอง
เดี๋ยวพับเทปพันก็ได้ครับ ใส่ได้ ครับขออนุญาตทวนยอดนะครับตรงนี้18รายการ 3,977 นะครับ18 เล่มนะครับลดเหลือ299นะครับ
แล้วก็เราก็ไม่ต้องยกเราก็ใช้อุ้มแล้วก็มาใส่ตะกร้า ขอบคุณมากนะพี่ช่วยเลย ขอบคุณนะครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมออกมาจากเคาน์เตอร์แล้วจ่ายไป299นะยอดรวมจริงๆประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับก็ลดไป10 เท่านะครับแล้วก็กติกาคือว่าเราต้องผูกปากอันนี้ให้ได้นะครับโดยที่ถุงไม่ขาดนะครับใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับผมหนังสือกี่เล่มก็ได้แต่ว่าถุงห้ามขาดแล้วก็ผูกปากถุงได้แค่นี้เองนะครับผมนะครับ ไหนเดินมาตอนนี้เราเดินออกมาแล้วนะครับแม่มาจอดอยู่ที่หนังสืออะไร
อันนี้เหมาะกับเด็ก
หนังสือเด็กเนาะ
อนุบาลเตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล
ราคา10 บาทเองนะครับ10 บาทข้างนอกหนังสือจะเยอะกว่านะแต่ราคามันจะไม่ใช่แบบว่ารวมถุง
ถึง 50 บาท
ก็คือเป็นหนังสือที่เขาลดแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนหนังสือออกฟอร์ด
เดี๋ยวเราไปดู โอ้ยถ้าน้องโฟนมานี่น้องโฟนชอบเลยอะ โซนเนี้ย
20% ก็คือราคาปกติ
นี่นิยายปะ น่าจะเป็นนิยายนะ
ไม่เป็นหนังสือออกฟอร์ดหนังสือภาษาอังกฤษอ่ะ
นะครับนี่ก็เป็นหนังสือที่ของออกฟอร์ดนะครับผมนะครับเหมือนตอนที่คุณพ่อกับคุณแม่เคยเรียน AUA เลยอะ
ใช่
เหมือนกันเลย เนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชัน
อ๋อเขามีแอปแล้วเนอะหนังสือก็เลยน้อยลง
ใช่หนังสือเล่มพวกนั้นนะมันก็เลยแบบ
เนี่ยเหมือนตอนเรียนตอนมหาตอนแบบ
ไม่อันนี้ของเด็กของเราพวกนู้น
เนาะ เนี่ยเหมือนเลย
ของเราฝั่งนู้น แต่อันเนี้ยเหมาะกับแบบ ผู้ใหญ่สตาร์ทมีการ์ตูนอ่ะจะง่าย
คือคักเลยนะครับดูดิแย่งกันใหญ่เลย ครับตอนนี้เราก็มาเลยจากโซน ข้างหลังเมื่อกี้ที่เราเดินมาแล้วนะ อันนี้ก็มาเป็นหนังสือติวนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่อันนี้ลดนะ
อันนี้หนึ่งเล่ม สี่เล่มลด 20
1 เล่ม1 เล่มนะครับลด25 4เล่มเราลด 20% นะครับผม ก็เป็นหนังสือค่อนข้างที่จะใหม่นะครับผมตอนนี้โซนตรงนี้เนาะ
ใหม่เลยปัจจุบัน
ปัจจุบันเลยปัจจุบัน ก็โอเคนะโซนแบบนี้นะถือว่าลดเยอะอยู่
อันนี้20 บาท
อันนี้เล่มละ20
อุ๊ยอันนี้ดีนะ
เนาะอย่างนี้น่าซื้อเนาะ
ใช่ใช่
เราไม่ต้องซื้อยกถุงก็ได้นะเป็นแบบฝึกหัด
ก็ถือว่าถูก
หนังสือเด็ก หนังสือเรียนนะส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเรียน แล้วก็พวก หนังสือเกี่ยวกับข้อสอบอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ ลด 50% หมดเลยนะตรงนี้ 50% 70 แล้วก็มี50 บาท70 บาทนะครับผมราคาเดียวเนาะมีหลายบูธนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินมาอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นพวกหนังสือ ทำใช้งานโปรแกรมนะครับแล้วก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับปลูกผักนะคุณแม่ไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอยู่กันอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่ได้เดินนะครับผม อ๋อหนังสือเด็กนะครับ หนังสือเยอะนะครับ เยอะมาก อ๋อนี่เป็นหนังสือเรียนละเล่มละ20เองเล่มละ50นี่ไง AutoCAD หนังสือเก่าไหม
เก่า
เก่าแล้วเหรอ ก็โอเคเนาะพูดถึง
อย่าง อย่างเพิ่งว่าแบบที่มันลด <coughs> เขาเรียกว่าอะไร20 30อะไม่น่าซื้อเท่าแบบ <laughs> 50
นะ อันนี้มันหนังสือการ์ตูนนะครับ เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้อย่างนี้เขาเรียกหนังสืออะไรอ่ะพึ่ง การ์ตูนเหรอไม่ใช่ซีรีส์เหรอ
ไม่ใช่นิยาย
อ๋อนิยาย
แต่อันนี้มันเป็นนิยายของจีน
อ๋อ
นิยายจีนคือแบบเหนือฟ้ายังมีฟ้าอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบ
สามก๊กสามก๊ก
อ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบ เนี่ยมันเป็นนิยายแปลมามันก็เลยจะต้องมีฟอนต์แบบนี้
อ๋อ เออฟอนต์ยังเป็นภาษาจีนเลยเนาะ
ใช่
อันนี้เราอยู่ด้านท้ายของบูธแล้วนะ ก็จะหมดแล้วนี่เป็นพวกการ์ตูนนะหนังสือการ์ตูน
หนังสือการ์ตูน อันนี้นิยายวิทยาศาสตร์
เนี่ยยอดนักสืบ ไซไฟไซไฟ นี่ก็จะมาถึงข้างหน้าแล้วนะครับก็หมดแล้วประมาณนี้นะครับในบริเวณที่เราเข้ามาเดินเนาะ หนังสือเยอะนะครับแล้วก็เขาจะแบ่งเป็นโซนที่ลดราคาเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่นะ ไปไหน
ไม่รู้ว่าไปหาอะไรกิน
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้มีของกินนิดนึงนะ ครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะเรากำลังจะกลับมาสกีได้ไปทานอาหารมาแล้วนะครับ
เป็น อันนี้หนังสือที่เราได
นี่หนังสือ้ที่เราได้นะตอนนี้เลยหมดไปเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้ 300อันนี้น้องเล็กซื้อมาเท่าไหร่300ก็ตีสัก600นะครับทั้งหมดนี้นะก็ไม่แพงนะเยอะแยะเลยนะครับ
สอง
เป็นไงบ้างคุณแม่
ดีแม่ชอบนิยายเยอะแต่ไม่ได้ซื้อ
ดีไหม แต่โซนนั้นไม่ค่อยคุ้มนะมันน้อยไปหน่อยโซนที่เป็นเนี่ย
ใช่ใช่
ที่ใส่ถุงเนี้ยน้อยไปนิดนึง
พนักงานเขาบอกว่า มีคนมาตั้งแต่6 โมงเช้าแต่เขาไม่ได้เปิดนะแต่เหมือนแบบรอบเช้าเหมาไปแล้วอ่ะ
อ๋อเช้าเหมาไปแล้วนะครับ
เรามาถึง10 โมง
โอเคล่ะก็อันนี้ก็พา มาถ่ายให้ชมกันนะว่าเปิดคลังพังกระบะนะครับของ ซีเอ็ด นะโอเคล่ะก็พามาให้ชมได้หนังสือมาเท่านี้นะครับก็ลองดูนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนอยากมานะผมก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
ใช่ไอ้นั่นคุ้มหนังสือที่ listen อะฟัง
หนังสือเรียนหนังสือพวกเรียนพวกที่เป็นการศึกษาพวกนี้นะครับคุ้มนะครับ
ใช่ฝึกภาษา ถูกค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับก็ ลองดูนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ